แม้ทีวีจะถูกปิดไป แต่อุดมการณ์ของเราไม่เคยเปลี่ยน สำนักข่าวทีนิวส์ผู้ปฏิวัติวงการข่าวสาร วิเคราะห์เจาะลึก รายงานสดทันทุกสถานการณ์ ด้วยทีมข่าวคุณภาพของสำนักข่าวทีนิวส์ ยังคงยืนหยัดนำเสนอความจริงแก่ท่านผู้ชมแฟนข่าวทีนิวส์ พบกันได้ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทีนิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช พลิกโฉมการรับรู้ข่าวสาร ครบถ้วนทุกประเด็นข่าวที่สด ลึกจริง สำนักข่าวทีนิวส์ ดับเบิลยู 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 ดอท ทีนิวส์ ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช เริ่ม สอง มิถุนายนนี้
อืมค่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมครับมาช่วงนี้มันมีความภาคภูมิใจที่เราอยากจะนำเสนอเป็นอย่างมาก
อืม
เมื่อทางเจ้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามนะครับเมื่อวานนี้จับกันยกแก๊งกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
สำหรับแก๊ง skimmer หรือว่าแก๊งที่ไปเอาบัตรเครดิตของลูกค้ามีเครื่องมาถอดรหัสข้อมูลใช้เวลาเพียงสามวินาทีนะครับท่านผู้ชมครับสามวินาทีเสร็จเรียบร้อยได้ฐานข้อมูลไปแล้วเขาก็เอาข้อมูลนี้ไปถ่ายลงในบัตร
อืม อ่า
เอ ที เอ็ม หรือว่าบัตรเครดิตนะครับที่เตรียมไว้เสร็จแล้วก็นำไปรูดเลยนำไปรูดเลย
อืม ใช่แล้วก็ในส่วนของเอ่อบริเวณที่เขามีการลักลอบ
ครับ
ต้องบอกว่ามีการเก็บข้อมูลของลูกค้าไว้เนี่ยต้องบอกว่าแต่ละที่เนี่ยเป็นสถานที่บันเทิงแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยไปเที่ยวกันเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นทางด้านของทองหล่อนะคะแล้วก็ยังมีทางด้านของ
ครับ
ย่านย่านนั้นสุขุมวิทที่ต้องเรียกว่าแถวนี้เราต้องยอมรับนะ
สุขุมวิทอ๋อ คือแหล่งนักเที่ยวเลยนะอ๋อ
ว่ามีคนเที่ยวเยอะเพราะบอกว่าในส่วนของการจับกุมนี้อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะว่ามีผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้สามคนด้วยกันนะคะเป็นคนไทยเขาจะใช้เครื่อง skimmer ไปคัดลอกข้อมูลบัตรเครดิตเอาไว้นะคะในส่วนของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาตามสถานที่บันเทิงบางคนไปเที่ยวเนี้ยเวลาไปเที่ยวไม่ค่อยพกเงินสดก็ใช้บัตรใช่ไหมคะอันนี้ก็ได้ทีก็เคยเอาบัตรเนี่ย
ครับ คือแหล่งนักเที่ยวนี่เวลาเวลาเขาไปเที่ยวรูดตังค์เนี่ยเขาไม่สนใจหรอกน้องๆเอาไปรูดรูดเสร็จแล้วก็กลับมาคืนมียอดหักก็หักตามบิลแต่ว่าเอาไปทำอะไรนั่นน่ะเบื้องต้นนี่ก็ไม่รู้มารู้อีกทีนึงว่าบัตรนี่มีการใช้งานที่อื่นๆแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ก็จับได้เมื่อวานสามรายนะครับ
ค่ะ
สามรายเสร็จแล้วพร้อมกับเครื่อง skimmer คัดลอกข้อมูลบัตรอิเล็กทรอนิกส์สองเครื่องภายในมีข้อมูลอยู่ระหว่างการเตรียมคัดลอกกว่าหนึ่งร้อยราย
อืม เออค่ะ
โอ้โหโชคดีมากจับได้ก่อนนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น ความเสียหายนะคะที่ทางธนาคารเข้ามาแจ้งกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดธนาคารด้วยกันนะคะก็ถือว่าในส่วนของการจับในครั้งนี้นะคะจะ มันไม่ได้อยู่แค่นี้ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะมีการขยายผลต่อไปนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่ายังมีในส่วนของ
ผู้ที่เกี่ยวข้องหลบหนีไปใช่ไหมฮะ
ผู้เสียหายผู้เกี่ยวข้องอะไรอีกพวกนี้ด้วยนะคะ
ครับ มีพฤติกรรมนิดเดียวนะฮะทางด้านเจ้าหน้าที่กองปราบก็บอกว่าพฤติกรรมนี่เริ่มต้นจากเด็กเดินรูดซื้อบัตรเนี่ยนะฮะหลังจากที่เขาดูดบัตรข้อมูลเอามาถ่ายลงในบัตรเครดิตแล้วนะ
ค่ะ อืม
ก็ให้เด็กเนี่ยไปเดินรูดซื้อสินค้าเลยเพราะว่าถ้าใช้เงินสดมันใช้ไม่ได้บัตรเครดิตอยากได้อะไรโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่อะไรต่างๆแล้วก็ไปรูดซื้อราคาสอง
อืม ค่ะ
สองหมื่น สามหมื่นบาทเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็เอาไปขายตามตลาดมืด
อืม
ก็จะได้เป็นเงินสดมาก็รวบรวมเงินแล้วก็มาแบ่งกันนะครับแบ่งกันก่อเหตุทำมาแล้วนี่กว่า
อืม
ห้าถึงหก ปีแล้ว
ใช่แล้วก็บอกว่าหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกจับได้เนี่ยเพิ่งจะพ้นโทษจากในคดีลักษณะเดียวกันมาได้เพียงแค่หกเดือนเท่านั้นเคยถูกจับในคดีแบบนี้ใช่ติดคุกมาหกเดือนเอามาทำอีกอย่างนี้นะคะค่ะอันนี้ก็
โอ้ ก่ออีกแล้วเหรอ โอ้โห โอ้โหต้องเอาให้เข็ดเลยนะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นความโชคดีของอีกหลายๆคนนะที่เขามีข้อมูลอยู่แล้วก็รอดไป
ต้องเอาให้เข็ด ครับ ครับ
นะคะ
เอานี่ก็เป็นข่าวเอามาเตือนท่านผู้ชมนะครับใครที่ชอบโชว์ป๋านะไปถึงตามห้างรูดอย่างเดียวรูดอย่างเดียวไปเที่ยวก็รูดอย่างเดียวก็ระวังไว้นิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับมันคัดลอกกันง่ายนิดเดียวจริงๆสมัยนี้
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ อืม
พูดถึงเรื่องของสังคมอาชญากรรมพูดถึงอุบัติเหตุอุบัติภัยรถตู้เราก็รายงานมาแต่ว่า
ค่ะ
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเจอข่าวเศร้าเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
ข่าวเศร้าเลยเมื่อมีรถตู้คันหนึ่งที่วิ่งมาจากกรุงเทพนี่จะไปที่ จังหวัด รู้สึกว่าจะเป็นหนองบัวลำพู
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับ
ใช่ค่ะก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ ห้านาฬิกานะคะเป็นรถตู้ส่วนบุคคลค่ะไปพุ่งชนท้ายรถพ่วงสิบล้อนะคะทำให้เสียหลักพลิกคว่ำแล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ลุกไหม้ขึ้นที่บริเวณอำเภอแก้งคร้อที่จังหวัดชัยภูมิทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นผู้โดยสารที่มาจากรถตู้ทั้งหมด สิบเอ็ด รายด้วยกันนะคะแล้วก็ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากคนขับหลับในสำหรับผู้เสียชีวิตในนี้นะฮะที่ตรวจสอบเนี่ยตอนนี้เบื้องที่ทราบแล้วก็คือทั้งหมด
อืม
สิบสาม รายด้วยกันเป็นผู้หญิง สี่ แล้วก็ผู้ชาย เก้า รายแล้วก็ยังมีบาดเจ็บสาหัสอีก สี่ รายด้วยกันนะคะ
ครับ
เป็นอุบัติเหตุใหญ่
ก็วิ่งมาจากกรุงเทพมุ่งหน้าหนองบัวลำพูนะครับท่านผู้ชมครับน่าจะหลับในเพราะว่า
ใน ค่ะ ค่ะ
ผู้โดยสารบางคนบอกว่าเนี่ยไม่เบรกเลย
อืม
ไม่เบรกเลยรถรถเขาวิ่งอยู่เลนซ้ายตัวเองวิ่งมาด้วยความเร็วสูงก็ชนเลยนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ชนเลยนะฮะ
ก็แสดงความเสียใจกับ
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้
ญาติของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะฮะ
ค่ะ
น่าเสียใจจริงๆ
อืม
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้โดยประการทั้งปวงนะครับหลายๆคนบอกว่าถ้าสืบเจาะเกาะข่าวอยากจะรู้ข้อมูลสังคมอาชญากรรมแล้วก็เรื่องของการก่อเหตุ
อืม
คนร้ายชายชุดดำหรือว่าเรื่องของการจับอาวุธสงครามต้องรายการนี้ผมก็ไปประมวลให้
อืม
เริ่มต้นมาจากการก่อเหตุที่ มีคนร้ายไปกราดยิงกปปส.จังหวัดตราดประมาณสักวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีผู้เสียชีวิตเป็นเด็กเพียงเด็กห้าขวบหกขวบนี่สองรายแล้วก็ผู้ใหญ่หนึ่งคนเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ ลงพื้นที่นะครับตรวจสอบจับกุมได้ที่ลพบุรีที่กระทุ่มแบนใครจะไปรู้ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือองคาพยพเดียวกันคุณนาตยา
อืม ค่ะ
พลาดไม่ได้นะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาลงในรายละเอียดและจะได้เห็นและก็จะได้เข้าใจว่ากระบวนการก่อเหตุมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วมันเป็นกลุ่มเดียวกันได้อย่างไรเดี๋ยวมาติดตามกันช่วงหน้าช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ